วันนี้จะมาสอนเทคนิคหลังจากที่เราล้างหน้าทำความสะอาดหน้าผิวหน้าเสร็จแล้วนะคะ ให้ทาครีมแบบยกกระชับ ทุกคนสามารถทำได้นะคะ ก็คือเทคนิคที่หนึ่งขั้นตอนแรกแตะครีมลงไปจุดที่หนึ่งแล้วเราลากดันยกขึ้นนะคะ จากคางลากไปติ่งหูค่ะ วางฝ่ามือเราลงไปแบบนี้นะคะ แนบแนบกับใบหน้าเรานะคะ ฝ่ามือเราสี่นิ้วค่ะ แนบลงไป แล้วก็จุดที่สองตรงร่องแก้มตรงนี้นะคะ เราตั้งมือขึ้นแบบนี้ก่อนค่ะ แล้วค่อยๆคว่ำมือเราลงไป ทาบลงไปนะคะ มันจะช่วยดึงยกกระชับใบหน้าเรานะคะ เสร็จแล้วจุดที่สามนะคะ ตรงนี้เวนใต้ตา ใครที่มีถุงใต้ตาไม่กระชับนะคะ เกลี่ยครีมลงไปก่อนหนึ่งรอบ เวลาเกลี่ยครีมใช้สองนิ้ว นิ้วกลางกับนิ้วนางนะคะ ลากดันยกขึ้นแบบ ดันขึ้นนะคะ อีกอีกมือนึงเราช้อนตรงบริเวณแนวขมับนะคะ เป็นท่าทาครีมค่ะ ทำไปเลยจุดละ ห้าถึงสิบ ครั้งนะคะ ท่านี้จะช่วยยก ยกหางตา หางคิ้วเรานะคะ ท่านี้เลยค่ะ มือล่างกวาดออก มือบนงัดขึ้นนะคะ เห็นไหมคะ หน้าฝั่งนี้เริ่มกระชับแล้วค่ะ รีดออกไปให้สุดเลยค่ะ ให้สุดตรงนี้เลยนะคะ สุดที่ไรผมนะคะ มันจะช่วยทำให้ร่องแก้มเราดันยกขึ้น แล้วก็ใบหน้าเรายกกระชับขึ้นด้วยเห็นไหมคะ